ความโลภความกลัวความโล่งเป็นหักเงาของอกุศลหรือว่าเป็น,เป,นเป็นตัวกิเลสนั่นแหละถ้าจะบอกางหนึง่งว่ากิเลสมหมายถึงอะ่นสภาพภาะจิตที่เป็นอกุศลต่อตัวจิตเฮาความโลภความกลัวความโล่งนี้มันมาจากเหตุปัจจัยภายนอกที่เอ็น่ามากระทบเซนบา่าเวลาตายเห็นผูู้้รืยินเสียงเอ็น่าในกรรมคุณหา้านั้นมากระทบจิตใจเขาเลยเขาบูหทันมัน ก็เลยปุงแต่งไปเช่นว่าเห็นมูได้เฮือนงามๆได้ลดงามๆเห็นมูได้นาทีตำแหน่งที่เอาก็มาขึ้นปุงแตง่งแล้วก็อยากได้คือเขาแล้วก็อยากเปลี่ยนคือเขามันก็เลยเห็ุให้บางทีลืมว่าเอาอยู่ในฐานะใดกประกอบอาชีพในลักษณะใดมันก็เป็นความอยากได้พ่อจักเทื่อเหตุให้เอานี่ลงไปตามอำนาจของของวัตถุกกิเลสเกิดขึ้นนี่ ความทุกข์ก็จะตามมาเพราะว่าเวลาใดเฮาอยากไดบุพอพจกเถื่อนะมันก็เจ็บในเฮานะี่ก้บ่ต้ตองดินหุนเวลาใดเฮาเกิดความโกรธจิตใจเฮาก็เสารมองเวลาใดเฮาเกิดความหลงเห็ดให้การกระทําของเฮานะบ่ถูกศีลถืกธรรมบุบ่ไปตามกาลังของทรทถึงขันหอดบางเทื่อก็เป็นพิดถึงภัยต่อสังคมแล้วก็เป็นทุกข์ต่อต่อเฮาองก,การอยู่กับกีเลรได้นี่พทะเจ้าพรบอกว่าให้อยู่ในความสันตุ ให้กลับมาเบื่องเฮา่าเขาอ,อยู่ในฐานะใดแล้วเขาอ,อยู่ในระดับใดเลยรกัวัตถุของเขาน่ยพร้รอมซํำใดความหมายว่าพอแจกกับสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็คอยปฏิบัติไปใน,ในทางท,ท,ท,ที่ที่ควรเป็นสมมาอชศวบต,ตัวนี้เขาจะจะอยู่ได้ถ้าเขาอ,อยู่กับความเป็นจริงได้อยู่กับปัจจุบันเห็นปัจจุบันเขาขอสมามารถวปล่อยวางความโลภ ความกลัวคำลงได้ส่วนหนึ่งแล้วก็สมาธิอยู่กับมันได้เห็นว่าปกติ